สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะปิยา
บอยมาจังครับ
กับแทะโลม Channel วันนี้เรามากับ
Channel
Official Trailer
อีกแล้วเหรอ
ของผู้ชายที่ฉันรักเขามาตั้งแต่ด้ายแดง
เธอคิดว่าเธอรักเขาคนเดียวเหรอ
จริงๆอะสารภาพก็ได้
อืม
อีเนี่ยไม่เคยมองผู้ชายคนนี้หล่อเลย แต่อี
<laughs>
ข้างๆฉันเนี่ย ต้องตาต้องใจยิ่งนะแล้วก็มาใส่โคฉันเธอ
ว่าต้องดูเด้อ
ว่าแบบ
<laughs>
<laughs> ดี มันดี เพราะจริงๆตัวเนี้ยมี teaser ไม่ใช่
เออ เออ
no teaser มี trailer ออกมาแล้วตัวหนึ่ง
อืม อืมนานมาแล้วอะเนาะ
เมื่อประมาณปีที่แล้ว มี trailer ออกมาแล้วตัวหนึ่งแต่อันเนี้ยคือเป็นตัว Official Trailer จริงๆ
อืม
เป็นตัว Final แหละ เป็นตัวที่เราจะได้ดู
และอะไรรู้ปะ
กันจริงๆทำไม
ที่เธอบอกอะ ลงช่องสามไง เธอนิมิตหมาย
นี่คือความมหัศจรรย์
นิมิตหมายใหม่เด้อช่องสามมาเล่นแบบ
ใช
วายเหมือน่ที่คุณปิยะเคยบอกครั้งที่แล้วอะเนาะ คุณปิยะจับกระแสได้ดีจริงๆว่ะ สุดท้ายช่องใหญ่เขาก็มาละ
ฉันบอกแล้วว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผู้เล่นดั้งเดิม
อืม
สามอันแล้วนะอีดอกงงมาก
อืม ลงมาแข่งกับสนามนี้แล้วนะ
ลงมาเล่นในสนามนี้แล้วแม้ช่วงเวลาจะปาเข้าไปนุ่น5 ทุ่ม แต่ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
อืม
จะ5 ทุ่มจะฉายเที่ยงคือก็ถือว่ายังเป็นนิมิตหมายที่ดีอยู่
ใครจะไปรู้อีกช่องหนึ่งเดี๋ยวต่อมาอาจจะเป็นละครหลังข่าวก็ได้ใครจะไปรู้
ใช่ จากที่เขาเคยดันมันไปอยู่
อืม
ในซอกหลืบหรือผลักให้ตัวละครเหล่านี้กับความเป็น
อืม อืม
LGBTQ มันไร้ซึ่งตัวตนในช่องดั้งเดิม
อืม อืม เราโอเคมากเลยอ่ะ
เรากำลังพูดถึง
เออ
นับสิบจะจูบ
ทำไมต้องรุนแรงขนาดนั้น
เฮ้ย
ฉันเกลียดเธอมากเลย
ก็อย่างที่บอกว่าฉันน่ะตามเก้านพเก้ามาจาก
อืม
ด้ายแดง
ฉันไม่ได้ตามเขามาจากด้ายแดงเอาจริงเอาจริง เอาจริงคือเรายังไม่ดู
เธอมันมีความมูลี่อยู่เธอรู้ตัวมั้งปะ
เธออย่าไปบอกเขาดิเดี๋ยวน้องเขารู้ว่าฉันมูลลี่ใครอยู่
เธอมันมีความมูลี่ลูกฉันอยู่ ฉันรักลูกสาวฉันมากเธอฉันรักเขาและ คนที่นั่งอยู่ข้างๆกูก็นี่ก็มูลี่เหลือเกินไม่ได้มูลี่ด้วย
เราไม่ได้มูลลี่
ฝีมือการแสดงไม่ได้มูลี่ด้วยความสมจือสมจัง
มูลลี่ด้วยความอะไร
มันคือความริษยาค่ะ มันคือความอิจฉา มันคือความที่แบบเห็นลูกกูคู่กับใครแล้วมันก็ดีเนี่ย มันทนไม่ได้
ไม่ มันต้องยอมรับว่า ทุกเรื่องที่เขาเล่นน่ะ ได้แต่พูดดีๆนะเอาจริงๆ แล้วก็แบบบทที่ได้รับเกือบทุกเรื่องก็ต้องเป็นแบบว่า ตัวเล็กๆน้อยๆให้เขามาโอบมาอุ้มตลอด ต้องยอมรับว่าฝีมือการแสดงน้องฟุกอะดีแต่ว่าที่เราแบบจริงๆคือมันช้าแหละ
น้องฟุกจ้ะ สักวันฉันจะเอาด้ายแดงมาทำ
อืม
react
โอ้โห
กูพูดเลย อ่ะก็นั่นแหละ ย้อนกลับมาเรากำลังพูดถึงนับสิบจะจูบค่ะหรือ
อืม
Lovely Writer
นักเขียนน่ะเหรอ
แปลเป็นภาษาไทยว่า <laughs> ชื่อไทยอะคือนับสิบจะจูบแต่ถ้าแปล
อืม อืม
Lovely Writer จริงๆ คือนักเขียนที่รัก
อื
<laughs> มันกำลังจะบอกอะไรเรานะ
ม
อย่ารอช้ากันดีกว่าค่ะ
ไปดูนะ
เราไปดูกันเลยนะคะ
ทำไมต้องเสียงสองอ่ะ
<gasps> ก้าวหล่อมาก
เอา
ผมมีพล็อตมาเสนอเพียบเลยนะ
เราอยากให้จีนเขียนนิยายวายกับเราอีกหนึ่งเล่ม
เฮ้ยคนนี้เล่นเยอะนะเนี่ยโฆษณาเยอะมากผู้หญิงอะนะ
บอกว่า จะได้เขียนแฟนตาซีสยองขวัญแล้วไงอะเอาจริงพี่ผมไม่ถนัดวายจริงๆนะ
หน้าคุ้นจังเลยคนเนี้ย
หุยคนนี้เล่นเยอะ
มาอีกเล่ม
โอ้โอ้โอ้
ซีรีส์ก็ได้
พี่อะปังสุดละ
ปังแน่เลิศมากโดนดังแน่
หืม
ทั้งคู่เลยนะ
ฉันเคยเห็นหน้าเขาที่ไหนวะ
โฆษณา
เนี่ยเกี่ยวอะไรกับกูอีกอะคนที่ได้รู้จักตัวละครที่ดีที่สุดก็คือพี่คนเขียนไงหมายเลข18นับสิบ
อือหืออือหือ
โอ้
เปิดตัวแบบนี้ก็รู้เลยนะ
แม
โอ้โห
่ พยอดขมองอิ่ม
มาดีมากเลยอ่ะผมต้องสู่ขิตแน่ๆเลยอะพี่จีน
เฮ้
สวัสดีครับผมนับสิบอายุ20
ย
ปีพี่ไม้ครับขอตัวไปห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ
คนลุกได้ไหม
จะมาปวด
มึงจะไปไหน
เฮ้ย
อุ๊ย
<laughs> แรง
แรงมาก
โหดไปไหม
รอยที่กูทำไว้กับมึง ก็เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนอยู่แล้วนี่ มึงอะเป็นของกู
อีหยังวะ
มันเลิศมาก ขอบคุณนะครับ
อืม
จีนสวัสดีครับคุณจีนฮะ
เฮ้ย
เรื่องด่วนอะไรของมึงเนี่ยทำไมมาคุยถึงที่คอนโดเลยอะคอนโดมึงนะมีสามห้องนอนใช่ไหมตอนนี้มึงก็อยู่คนเดียวงั้นกูขอให้นับสิบ ไม่ ได้อยู่ที่นี่ตามสบายก็จริงอะแต่ฉันขออย่างเดียวนะอย่ารบกวนฉันเวลาทำงาน นายไปเตรียมตัว
อือหือ
เดี๋ยวฉันไปส่งจริงเหรอครับ ต่อไปอ่ะช่วยอยู่ในสายตาผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นห่วง คุณจีน ฝันดีนะครับ
อ๋อ
ครับ
ว้าว
หล่อจังคุณจีนก็น่ารักจังนะครับ
โอ้โห
ตัวติดกันตลอดเลยนะ น่ารักกันจังเลยนะครับ เช็ดปากให้กันด้วย
อืม
นะที่ดูแลเอ๋ยแทนให้ฉันก็เกาะเอวฉันไว้ก็ได้
ชะนีแมนมาก
ขึ้นซ้อม
สุด
ผมหน่อยได้ไหมครับฮะคุณจีนแค่อ่านเฉยๆก็พอแต่ตรงนี้มันบทจูบไม่ใช่หรอถ้าคุณจีนแคร์เรื่องจูบก็ไม่ต้องก็ได้ครับ เออ ก็ได้
ๆอืม
ถ้างั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมชอบคุณจีนครับ
โอ้ย
พี่จีนรู้ใช่ไหมครับว่าเอ๋ยชอบสิ
อุปสรรคหินแดดอะไรอีกล่ะ
นี่ไง
จูบเลยจูบเลยจูบจริง
พี่น้ำสิบคะขอถ่ายรูปคู่กับพี่เอ๋ยนิดนึงได้ไหมคะแป๊บนึงได้ไหมคะพอดีถ่ายกับพี่จีนกับพี่น้ำสิบอยู่อะค่ะ
งั้นผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ต่อจากเนี้ย โพสต์ภาพอะไรมันก็ระวังระวังหน่อย
เจ๊ก็ถูกทางซีรีส์เขากดดันมาให้มาดูแลคนของสำนักตัวเอง
แล้วทำไมทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับจีนด้วยอะครับพี่ แต่มันไม่เกี่ยวกับเราเลยสักนิดนะครับ การที่เราคบกันน่ะ นี่มึงยังไม่รู้อีกเหรอ พวกมึงอะต้องสู้กับเอ๋ยไม่ใช่กู ก็มันจบแค่นี้แล้วสิ จีน ขอร้องจีน แต่จีนสัญญากับผมนะครับ ว่าถ้าเราเจอคอนฟ lict ใหญ่อะ เราจะผ่านไปด้วยกัน
อือหือ
กูสัญญา
อืม
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวกูจะเป็นผู้ปกครองเองครับ คุณผู้ปกครอง
อือหือ
จริงครับ
โอ้ย
รู้ไหม ว่าผมชอบอะไร ก็กูไง เก่งมากครับ เดี๋ยวนี้ เริ่มรู้ใจผมแล้ว
โอ้โห
ต่อยไหมหรอ ขอเจ็บๆนะครับ ผมอยากโดนจีนต่อย
อุ้ย
โอ้ย
โอเค
ฉันเจ็บตัวไปหมดแล้ว
กราบขอประทานอภัยค่ะ
ฉันก็ถามว่าเออมีหมอนมันจะจิกหมอน มันไม่จิกหมอนมันจิกคนข้าง
กราบขอประทานอภัยจริง ๆ ค่ะ
ๆเป็นไงฟินปะ
คือจีนรู้สึกว่าจีนนี่
ไม่ใช่ ฉันนี่แหละ <laughs> จีน ปกตินางเอกเขาต้องนิ่งๆเนาะคนไหนที่มันแบบ ไม่นิ่งอ่ะมันเป็นนางร้าย
คนดูเป็นคนตัดสินเรื่องนี้เอาเองดีกว่านะคะ
โอ้ย
ในส่วนของเรื่องนี้เนี่ยปียาคงจะแบบ
คุณน้องปิยาเสียงเป็นไรครับ
จริงๆเสียงแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
คุณน้องปิยาเสียงเป็นไร
จริง ๆ เป็นคน mood and tone แบบนี้
ก็ทำไปทั้ง
จริงๆ
ทั้งคลิปแล้วกันเนาะเสียงแบบนี้ ขอให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ <laughs> เราทั้งสองคนก็ได้ผ่านการดูเวอร์ชันแรกมาแล้วเนาะ
Yeah.
เวอร์ชันที่ไม่ได้ใช้จริงนั่นแหละ ที่เขาบอกว่าเวอร์ชันหาสปอนเซอร์
Yeah. อย่า
<laughs> ซึ่งเวอร์ชันหาสปอนเซอร์เนี่ยบอกเลยว่าน้องยัง acting ไม่ได้ถึงขนาดนี้นะ
ใช่
คุณปิยาเคยมูลี่ คนที่เขานั่นแหละ นพเก้าเขานั่นแหละ และแต่พอมาถึงคลิปนี้แล้วไม่ว่าจะเป็น mood and tone เนาะ acting ใดๆเนาะ ฉากเก่าๆฉากเดิมๆคำพูดเดิมๆแต่ ดีขึ้นมาก จริง น้องแบบ ซ้อมมาดีทำการบ้านมาดีอะ สมแล้วที่มาช่องใหญ่ๆอะเนาะ คุณปิยะเป็นไร
ฉัน
อืม
ผู้เคยกล่าว
มูลี่ <laughs>
ฉันเริ่มกูจะใช้คำว่าเอียน ฉันเริ่มอิ่มกับซีรีส์มหาลัย
อืม อือฮึ
และนี่
อืม ก็เป็นอีกเนาะเป็นอีกแนวหนึ่งนะ
หลุด จากสถาบันการศึกษาออกมาเป็น
อืม กองละครเลยนะ
กองละครฉันชอบมันคือ
กองละครกอง อืม
mood and tone ของซีรีส์
อืม
มันเบา
อืม
มีกลิ่นดราม่าจริง
อืมอืมอืม
แต่ฉันก็รู้สึกว่า ถ้าเขาปูความรักกันมาดี
อืม
อีดราม่าแค่เนี้ย
อืม
กระจอกเพราะในซีรีส์หลายๆเรื่องเนี่ยดราม่าแม่งหนักหน่วงกว่านี้มาก
หนักกว่านี้อีกนะ อืม
เขายังจับมือประคองผ่านกันมาได้
อืม
อันเนี้ยมันใสๆเธอดูสีดูแสงดูสีที่เขาทำสิ สีประกอบอะสีชมพูกับสีฟ้าน่ะ
อืม
มันใส มันสดใสแล้วมันก็ ถึงจะมีความเป็นดราม่าแต่คงไม่ทำให้เราแบบ <laughs> คงไม่ขนาดนั้นอะ
ฉันเริ่มกลัวปิย่าแล้วอะ
มันคงไม่ขนาดนั้นมันคงไม่ทำให้เราลากเราไปถึงขนาดนั้นหรอก มันคือโรแมนติกมัน
อืม โรแมนติกดี
แอบ comedy เล็กๆแอบดราม่านิดๆให้เป็นสีสันของชีวิตซึ่งฉันว่าโอเคทีนี้เรามาพูดถึงที่เธอเกริ่นเมื่อกี้ว่าฉันแอบมูลีไม่จริง
อืม อืม <laughs>
น้องก้าวค่ะ ถ้าน้องก้าวดูพี่อยู่เนี่ยน้องก้าวจะรู้ค่ะว่าพี่น่ะถูกใส่ร้าย
ไม่จริงเลย
พี่น่ะรักตัวกรมาก
อื
พี่ก็เลยรักน้องก้าวมาก
ม ลองเวอร์ชันมันไม่เปลี่ยนดูดิลองเป็นเวอร์ชันเก่าดูดิ <laughs> คุณจะได้ ได้เห็นปิยาอีกร่างหนึ่ง
ยอมรับก็ได้
<laughs>
เธอแบบผู้ชายบังตาฉันจะบอกเธอมีความแบบเธอลำไม่ตรงอ่ะเธอก็ลำไม่ตรงเลยฉันเนี่ย
อืม
ชัดเจนว่า อ้าว พูดกันตามตรงถ้า
อืม
acting ดีว่ากันไปตามดีดีว่าตามดีไม่ดีว่าตามไม่ดีเราเสพงานศิลป์คุณถ้าเราไม่อินเราก็บอกตรงๆว่าเราไม่อินคุณเล่นไม่ถึงคุณส่งสารมาไม่ถึงเราอ่ะศิลปะการแสดงมันคือการส่งสาร
อ่า อืม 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 แล้วก็หน้าตาด้วยนะ <laughs> ก็คือถ้าให้เราให้ใจเขาไปแล้วอะเนาะ เขาจะเล่นไม่ถึงเราก็โอเค
ค่ะ
<laughs>
หยุดพูด การแสดงเขาดีขึ้น
อืม
อาจเพราะว่าพอมันมาอยู่ช่องใหญ่
อืม
กระบวนการหลังกล้องอ่ะ
อืม
มันจะไม่ใช่แค่การหยิบยง
อืมอืม
อาศัยแค่หน้าตาเอาเล่นๆไป
อืม
กล้าจูบไหมอ่ะจูบสิ
อืม
แล้วจูบแล้วอะไรไม่ได้ส่งหาส่งเหวอะไรมาถึงคนดูเลยไม่มีเมสเซจมาถึงเรา
อืม
อันเนี้ยมันไม่โอเค
อืม
ต่อให้เบ้าหน้าจะดีฟ้าประทานแค่ไหนถ้าเบ้าหน้าดีแต่ acting ผีเปรตเนี่ย มันก็จบเพราะทุกงานของคุณจะถูกตัดสินด้วยผู้เสพ
อืม
ฉันคือผู้เสพงานศิลป์ที่ถ้า message ไม่ส่งถึงฉัน
อืม
acting ไม่ส่งถึงฉันร้องไห้
อืม อืม
ทะเลาะกับผัวร้องไห้แต่
<chuckles>
ไอสิ่งที่คุณส่งมามันคืออ้าวอีดอกร้องไห้นี่มึงร้องหมาตายนี่ไม่ใช่ร้องทะเลาะกับผัว มันรู้ได้มันรู้สึกได้สายตา
อืม
eye contact react อ่ะมันคนละแบบมันดูรู้
อืม อืม
เธออย่าดูถูกคนดูว่าคนดูเขาจะดูไม่รู้ว่าไอ้
<chuckles>
message ที่ส่งมามันคืออะไรก็อย่างที่บอกว่าน้องก้าวดีขึ้น
อืม อืม อืม
ฉันไม่ปฏิเสธเลยเพราะกระบวนการหลังกล้องอาจทำหล่อหลอมเขาส่งเขาไปเรียนหรือเขาได้เรียน
อืม อืม
acting เพิ่มได้มี
อืม
acting coach มาประกบหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่
อืม
มันทำให้เขาเป็นธรรมชาติขึ้น
เนาะ
มันทำให้ฉันรู้สึกว่าเขา
มีเสน่ห์ขึ้นเยอะเลยเนาะ
มีเสน่ห์คำนี้เลยเธอมันทำให้เขาดูมีเสน่ห์ขึ้น
อืม อืมจาก
จากมันยิ่งส่งเสริมเบ้าหน้า
อืม
เขาเป็นเด็กหน้าตาดีหน้าตาดีมาก
อันนี้เราไม่ติดเออเรารู้อยู่แล้วแหละ ดีจริง
มันส่งเสริมให้เขาดูเป็นตัวละครนั้นจริงๆ
อืม อืม
มันทำให้เขาดูออร่ามาแล้วเว้ย
ทำให้เราอินง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกไง
shining ขึ้น
อืม
ส่วนอีกคนที่เล่นเป็นนักเขียนที่เล่นเป็นจีน
น้องอาร์ฟน้องอาร์ฟ
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออาร์ฟ
น้องอัพ
อัพอืม
อัพ
อืม
UP เหรออัพเหรอ
อืม
อัพเลเวลนะ
อืมอืม
ป๊าดคนเนี้ยหน้าคุ้น
เขาเล่นโฆษณาเยอะมาก เคยเล่นแบบ
อาจจะใช่มั้ง
มันเคยมีโฆษณาตัวหนึ่งที่เคยเล่นกับ น้องที่อยู่ GMM อ่ะ อืม
น้องที่อยู่ GMM
หลายคน
อีดอกพูดมาได้น้องที่อยู่ GMM
คนนี้ที่เล่นเป็นริวใน Wake Up ชะนีไงที่ผัวตาต้า
น้องเฟิร์ส
ใช่
น้องเฟิร์สแหมจะบอกน้องเฟียสว่ะน้องเฟิร์สน้องเฟิร์ส
มันเป็น มันเป็นไอศครีม มันจะเป็นซีเป็นเล็กๆที่เป็นไอศครีมของไอศครีมเนสเล่นั่นแหละ
อ๋อ
อืมแล้วทำเป็นแบบซีรีส์วายเล็กๆแล้วแบบเล่นบาสแล้วก็เจอกันก็คืออัพเนี่ยเล่นกับเนี่ยแล้วซึ่งตอนนั้นคือกระแสเราว่าก็ดีประมาณนึงนะจนเขาอยากให้แบบ
อ๋อ อ๋อ
อัพลองไปเล่นอะไรประมาณนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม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 
ก็ไม่นึกว่าเออวันหนึ่งอัพมันก็ได้เล่นจริงๆนะ แต่เออเราก็เล่นเป็นตัวแบบเดิมด้วยคือหมายถึงว่าเล่นเป็นตัวแบบ
เออ
เป็น เล่นเป็นแบบ
เล่นเป็นโพขวา
อืม อืม
เขาเรียกอะไร moment ดีเคมี
อืม ได้
ได้ เคมีได้อยู่นะการจ้องตาจ้องนงจ้องหน้านะ
อืม อืม
ก็ถือว่าเคมีได้อยู่เดี๋ยวก็ต้องไปดูเต็มๆนะคะฉายอย่างที่บอกว่าช่องใหญ่คือฉายช่อง3นะคะเวลา
อืม เกือบ5 ทุ่มอ่ะ
เวลา 22:58 อีดอกเหลือไว้ทำไมวะนาทีหนึ่ง
4 ทุ่มกว่าเกือบ5 ทุ่มอ่ะ
22:58 นะคะวันเริ่มเนี่ยคือวันที่
24 กุมภา
24 กุมภา
หลังวาเลนไทน์ไปนิดนึง
หลังวาเลนไทน์ไปนิดนึงแล้วก็มีฉายใน
อืม
VTV ซึ่งเธอยังไม่ได้โหลดสินะ เธอนี่นะแบบ เธอควรโหลดสักทีเบื่อมากที่จะพูดคำนี้นะคะก็ไปติดตามกันก็แล้วกันเนาะน่าสนใจเหมือนกันอย่างที่บอกว่าพล็อตเรื่องน่าสนใจ
อืม ก็เดี๋ยวมา เนาะเดี๋ยวถ้าตอนแรกมาก็ถ้าเขาให้ react ได้เราก็จะ react นะ
ใช่ใช่เพราะว่า เรายังไม่รู้ว่าเราจะ react ได้หรือไม่ได้ถ้า react ได้ช่อง3เม้นมาหน่อยนะคะ
<laughs>
ช่อง3ค่ะเม้นมานิดนึงว่า react ได้ค่ะปิยะ react เลยอะไรเงี้ย react มา
อืมอืม
เม้นมาให้หน่อยนะคะเพราะไม่รู้เพราะว่าไม่อยากแอบ
<laughs>
react เหมือนกันอ่ะแต่ถ้าทำได้ก็จะมา react เรื่องนี้เพราะอย่างที่บอกว่ามันน่าสนใจ
นะ
อยู่ๆนักเขียนก็จะเคลมพระเอกเฉยเงี้โอ้ย
อืม ฉันว่า มันสะท้อนสังคมยุคปัจจุบัน
สะท้อนแหละ
อ้าวเห็นไหมมันมีอะไรบ้างมันมีนิยายวายซึ่งเอาจริงๆนิยายวายบางเล่มที่อยู่ในฉากนั้นคือคุณปิยะน่าจะมีหมดแล้วนะ <laughs> ฉันเห็นปกนิยายวายในคลิปเมื่อสักครู่นี้
หยาบคายเหลือเกิน
คุณปิยะก็น่าจะมีหมดทุกเล่มแล้วแหละเอาจริงๆอืม
ก็อย่าลืมติดตามเนาะสำหรับนับ10ให้จูบนะคะหรือ
อือฮึ
Lovely Writer นั่นเองนะคะฉายทางช่อง3นะคะแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ในช่องทางของแพลตฟอร์มของ
อือหือ
VTV นะจ๊ะถ้าเกิดเรามีโอกาสได้
อืม
React
อ่าฮะ
ถ้าเขาอนุญาตนะ
อืม
<laughs> ก็เดี๋ยวจะมา React ให้ดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ
อย่าเก็บลิขสิทธิ์เราเลย
ใช่
หรืออย่าตัดเราออกจากระบบเลย
เราก็ เบี้ยน้อยหอยน้อยนะคะก็ขออนุญาตด้วยตรงนี้กราบสิกราบขออนุญาต
<laughs> เราอยากคุยอยาก ขออนุญาตนะครับ
อ่ะ ก็ค่ะจบไปแล้วสำหรับ
<laughs> อืม
React นะคะนับ10ให้จูบเนาะ
นับสิบจะจูบหรือเปล่า
อะไรวะ
นับสิบจะจูบเด
ดู
้
ในหัวมีแต่พี่ก้าวพี่ก้าวพี่ก้าวเดี๋ยวต้องไปตาม IG แล้วไปกดไลค์
เสียอาการมากเลยอ่ะอืม
นะอ่ะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะก่อนไป
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนั่นแหละ
และกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราเนาะอย่างที่บอกว่าเราสร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะตามแทะโลมผู้ชาย
อืม ใช่ โอ
โดยหลัก้นะคะผู้ชายเป็นหลักนะคะชะนีพักก่อนนะคะแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนอยู่ก็พักก่อน
<laughs> อืม
นะพักบ้างอะไรบ้างไม่หรอกเมาส์มอยพูดเล่นไม่ว่าจะเพศใด
อ่า
สปีชีส์ใดนะคะเรา
อืม
สนับสนุน ความรักในทุกๆรูปแบบและความเป็นตัวตนในทุกรูปแบบเพราะเรารักตัวเองเราก็คาดหวังให้คุณรักและมั่นใจในตัวของคุณเองเช่นกันไม่จบนางงามอีกแล้
ใช่ เฮ้ยมีสาระดีอีกแล้ว
ว
มงอยู่ไหนวะ
วันนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะใส่ม
อ่าอ่าอ่า
งเพิ่มนะอ่ะวันนี้ไปแล้วค่ะก็อย่าลืมติดตามแล้วกันเนาะว่าครั้งหน้าเราจะมา
อืม
react เรื่องอะไรกันและรับรองว่าแซ่บสะเด็ดสะเดาเหมือนเดิมแน่นอนวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
อืมใช่ สวัสดีครับ
พูด ฉันจะจีนฉันจะเป็นจีนจีนกว่านี้
กดหมอนกด